สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Debate นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ ค่อนข้างใกล้ตัวเราทุกคนเลยในฐานะคนเสียภาษีนะครับ นั่นก็คือเรื่องสิทธิประโยชน์ แล้วก็ผลตอบแทนของสมาชิกรัฐสภาไทย หรือว่าสสแล้วก็สวของเรานี่แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ทั้งหมดที่ท่านได้รับเนี่ยทั้งตอนที่ยังอยู่ในตำแหน่งแล้วก็หลังจากพ้นตำแหน่งไปแล้ว มันมีอะไรบ้าง แล้วก็นำไปสู่คำถามสำคัญเลยครับว่า ระบบผลตอบแทนแบบนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วก็จำเป็นต่อการทำงานในฐานะผู้แทนของเราจริง ๆ หรือว่ามันกลายเป็น สิทธิพิเศษที่มากเกินไปหรือเปล่า วันนี้ผมจะชวนคุยในมุมที่ว่า โครงสร้างที่เป็นอยู่เนี่ยแหละครับ คือการลงทุนที่จำเป็นเพื่อประชาธิปไตยที่เข้มแข็งครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันจะขอเสนอมุมที่ต่างออกไปหน่อยนะคะ คือดิฉันมองว่าระบบผลตอบแทนที่มัน สูงแล้วก็ครอบคลุมขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังสร้างความห่างเหินระหว่างผู้แทนกับประชาชน แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกเราในฐานะเจ้าของเงินภาษี มีสิทธิ์ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของมันอย่างจริงจังเลยค่ะ
ครับงั้นผมขออนุญาตเริ่มในมุมของผมก่อนนะครับ ว่าจริงๆ แล้วไอ้โครงสร้างผลตอบแทนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนที่ประมาณแสนกว่าบาท 113,560 บาทต่อเดือน หรือการมีทีมงานผู้ช่วยได้ตั้ง 8 คนเนี่ยมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ คือเราต้องยอมรับว่างานการเมืองเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องแข่งขันกับภาคเอกชน เพื่อดึงคนเก่งๆเข้ามา ถ้าเราอยากได้นักกฎหมายนักเศรษฐศาสตร์หรือผู้บริหารที่มีความสามารถเข้ามาทำงานฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย เราจะคาดหวังให้เขามาทำงานด้วยค่าตอบแทนที่ต่ำกว่าศักยภาพที่เขาควรจะได้รับจากข้างนอก มันก็คงไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนนะ แต่มันเป็นเรื่องของ เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสของคนเหล่านั้นด้วยซ้ำ ถ้าเราจ่ายไม่สมน้ำสมเนื้อ สุดท้ายสภาก็จะเหลือแต่คนที่มีฐานะดีอยู่แล้ว ซึ่งนั่นจะยิ่งสร้างปัญหาเรื่องการเป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มในสังคมเสียยิ่งกว่าอีกครับ
อืเข้าใจประเด็นเรื่องการดึงดูดคนเก่งนะคะ แต่ว่าอยากจะชวนมองอีกด้านหนึ่งคือตัวโครงสร้างของผลตอบแทนนี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นปัญหา ไม่ใช่แค่จำนวนเงินเดือนที่สูงกว่ารายได้เฉลี่ยครัวเรือนไทย กว่า 4 เท่า ซึ่งมันก็มากพอที่จะทำให้เกิดคำถามเรื่องความเข้าอกเข้าใจ ปัญหาปากท้องของคนทั่วไปได้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าคือ มันกำลังแบบว่าแยกผู้แทนออกจากระบบที่คนธรรมดาต้องเผชิญอยู่หรือเปล่า ลองคิดดูสิคะ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลที่เบิกได้ปีละเป็นแสน เงินพูนเลี้ยงชีพหลังพ้นตำแหน่งที่จ่ายให้นานเป็น2เท่าของเวลาที่ทำงานไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนสร้างเกราะป้องกันพวกเขาจากความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ที่ประชาชนทั่วไปต้องเจอทุกวันเลยคำถามของดิฉันก็คือ ถ้าสวัสดิการของผู้แทนเนี่ยผูกอยู่กับระบบประกันสังคม หรือบัตรทองเหมือนกับเราๆท่านๆ เราจะได้เห็นการผลักดันนโยบายสาธารณสุขที่ดีกว่า และเร่งด่วนกว่านี้ไหมคะ
อืม ประเด็นเรื่องทีมงาน 8 คนก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ บางคนอาจจะมองว่าโห เยอะจัง แต่ลองนึกภาพตามผมนะ สสหนึ่งคนเนี่ยต้องรับผิดชอบงานหลากหลายมิติมาก ทั้งงานในสภาที่ต้องพิจารณาร่างกฎหมายที่ซับซ้อนอย่างกฎหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล หรือการตรวจสอบงบประมาณแผ่นดินที่ตัวเลขมันเป็นล้านล้านบาท แล้วไหนจะงานในพื้นที่อีกล่ะครับ ที่ต้องดูแลทุกสุขของประชาชนอีก การมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยร่างเอกสารเนี่ย มันไม่ใช่ความหรูหรานะ แต่มันคือเครื่องมือทำงานที่จำเป็นเลย ถ้าไม่มีทีมงานที่แข็งแกร่งพอ สสของเราจะเอาอะไรไปสู้กับฝ่ายบริหารที่เขามีข้าราชการเป็นแสนๆคนคอยให้ข้อมูลสนับสนุนแล้วครับ จริงไหมครับ มันจะกลายเป็นการตรวจสอบที่อ่อนแอไปในทันทีเลย
แต่คำถามคือ ทีมงาน 8 คนนั้นถูกใช้อย่างคุ้มค่าจริงหรือเปล่าคะ ในทางปฏิบัติเนี่ย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าตำแหน่งเหล่านี้ไม่ได้กลายเป็นช่องทางในการสร้างระบบอุปถัมภ์เอาคนใกล้ชิด หรือเครือญาติเข้ามาทำงาน โดยที่ไม่ได้มีความสามารถที่แท้จริง คือประเด็นมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าควรมีผู้ช่วยกี่คน แต่อยู่ที่ความโปร่งใส แล้วก็กลไกการตรวจสอบมากกว่า ว่าทีมงานเหล่านั้นเนี่ยทำงานเพื่อประโยชน์สาธารณะจริงหรือไม่ มีการวัดผลงานยังไง เงินเดือนที่จ่ายไปจากภาษีประชาชน มันสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้แค่ไหน คือแค่บอกว่าจำเป็นต้องมี แต่ไม่มีระบบตรวจสอบที่เข้มแข็งพอ มันก็เหมือนการให้เช็คเปล่าที่ประชาชนต้องเป็นคนจ่ายนะคะ
ผมว่าเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการบังคับใช้และการตรวจสอบ ซึ่งมันก็เป็นคนละประเด็นกับความจำเป็นเชิงโครงสร้างนะครับ แต่ผมไม่อยากจะขยับไปที่ประเด็นเงินทุนเลี้ยงชีพ หรือบำเหน็จบำนาญหลังพ้นตำแหน่งที่คุณมองว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับ ผมกลับมองว่ามันคือตาข่ายความปลอดภัยที่จำเป็นนะสำหรับอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงอย่างนักการเมือง คุณลองคิดดูสิครับ การลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยคือการเอาอาชีพการงานเดิมไปแขวนบนเส้นด้ายเลยนะ ถ้าสอบตกก็คือตกงานทันทีในวันรุ่งขึ้น ไม่มีบอกล่วงหน้า ไม่มีเงินชดเชยเหมือนภาคเอกชน แถมบางครั้งยังกลับไปทำงานเดิมไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะภาพลักษณ์ทางการเมืองที่ติดตัวไป กองทุนนี้ที่ตัวสมาชิกเองก็ต้องส่งเงินสมทบเข้าไปด้วย มันจึงเป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานที่ทำให้คนธรรมดาที่ไม่ได้ร่ำรวยมหาศาล กล้าที่จะเสียสละอาชีพของตัวเองเข้ามาทำงานการเมืองครับ
แต่หลักประกันที่ว่ามันสมเหตุสมผลแค่ไหนล่ะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่าง สวชุดปัจจุบันทำงาน 5 ปี แต่จะได้รับเงินทุนเลี้ยงชีพเดือนละ 12,000 บาทไปอีก 10 ปีนะคะทำงาน 1 ส่วน ได้รับผลตอบแทนไปอีก 2 ส่วน คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่ามีอาชีพไหนในประเทศไทยที่มีเงื่อนไขแบบนี้บ้าง คือมันไม่ใช่แค่ตะข่ายความปลอดภัยแล้วค่ะ แต่มันดูเหมือนเป็นรางวัลตอบแทนที่พิเศษกว่าคนอื่นมาก การบอกว่านี่คือการเสียสละ ดิฉันคิดว่าประชาชนจำนวนมากก็มองว่าตำแหน่งสสหรือสวเนี่ยคือความก้าวหน้าในอาชีพ แล้วก็การได้มาซึ่งอำนาจและเกียรติยศเหมือนกัน การสร้างระบบผลประโยชน์ที่มันแยกขาดจากมาตรฐานของสังคมโดยรวมแบบนี้ละค่ะ ที่ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเหลื่อมล้ำและสร้างความไม่ไว้วางใจให้กับสถาบันการเมือง
ฐานะทางเงินดีอยู่แล้วเท่านั้น มันเปิดโอกาสให้คนที่มีความตั้งใจจริง แต่ไม่มีทุนรอนมากนัก สามารถเข้ามาทำงานได้โดยไม่ต้องกังวลว่าถ้าแพ้การเลือกตั้งแล้วครอบครัวจะลำบาก นี่คือการสร้างความหลากหลายให้กับตัวแทนในสภา ซึ่งเป็นหัวใจของประชาธิปไตยนะครับ ถ้าเราตัดสิ่งนี้ออกไป คนที่จะกล้าเข้ามาก็อาจจะเหลือแต่กลุ่มทุนหรือผู้มีอิทธิพลเท่านั้นเอง
ดิฉันว่านั่นเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อยนะคะ ว่าเงินจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เรากลับมาที่คำถามพื้นฐานที่สุดดีกว่าค่ะ คือความคุ้มค่า ในมุมของประชาชนผู้เสียภาษี คุณพูดถึงการลงทุนในประชาธิปไตย ซึ่งเป็นคำที่สวยหรูมาก แต่การลงทุนย่อมต้องหวังผลตอบแทนถูกไหมคะ ในเอกสารที่เราดูกันก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่า เพื่อให้ภาษีที่จ่ายไปเกิดความคุ้มค่าสูงสุด ประชาชนควรพิจารณาผู้สมัครอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทั้งความรู้ความสามารถ ความซื่อสัตย์สุจริต และนโยบายที่เป็นไปได้จริง เห็นไหมคะว่าตัวระบบเองก็ยอมรับโดยนัยว่า มันไม่ได้การันตีคุณภาพของผู้แทนเลยแม้แต่น้อย สุดท้ายก็ผลักภาระกลับมาที่ประชาชนในวันเลือกตั้ง ให้ไปคัดกรองกันเอาเอง เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้คนที่ทำงานคุ้มค่ากับผลประโยชน์มหาศาลที่พวกเขาจะได้รับ
แน่นอนครับประชาธิปไตยคือระบบที่อำนาจเป็นของประชาชน การเลือกตั้งคือกลไกสำคัญที่สุด แต่การจะทำให้การเลือกตั้งนั้นมีความหมาย เราก็ต้องสร้างเงื่อนไขที่ทำให้มีตัวเลือกที่ดีเข้ามาให้ประชาชนได้เลือกด้วย ระบบผลตอบแทนนี้คือส่วนหนึ่งของเงื่อนไขนั้นครับ มันคือการออกแบบระบบนิเวศทางการเมืองให้ดึงดูดคนที่มีศักยภาพเข้ามา ถ้าเราทำให้ตำแหน่งผู้แทนราษฎรไม่มีแรงจูงใจเพียงพอ ขาดทรัพยากรสนับสนุนการทำงาน และไม่มีหลักประกันใด ๆ หลังพ้นตำแหน่ง เราก็จะได้สภาที่อ่อนแอ ไม่สามารถตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลเสียที่ตามมาในระยะยาว ทั้งจากการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย หรือการออกกฎหมายที่ไม่มีคุณภาพ มันอาจจะมีมูลค่ามหาศาลกว่าเงินเดือนและสวัสดิการที่เราจ่ายให้สสทั้งสภาเสียอีกนะครับ
เป็นข้อโต้แย้งที่น่าสนใจค่ะ แต่คุณกำลังพูดถึงผลลัพธ์ในอุดมคติ แต่ในความเป็นจริง เราเห็นแล้วว่า ค่าตอบแทนที่สูงไม่ได้แปลว่าการทุจริตจะหมดไป และทีมงาน 8 คนก็ไม่ได้แปลว่าจะได้กฎหมายที่ดีเสมอไป สิ่งที่คุณเรียกว่าต้นทุนของประชาธิปไตยสำหรับดิฉันแล้วมันคือความคาดหวังที่ประชาชนมีสิทธิ์ทวงถามค่ะ เมื่อรัฐจัดสรรผลประโยชน์ให้ผู้แทนสูงขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ประชาชนจึงมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะถามว่าในแต่ละวันสสของเขาทำอะไรบ้าง ทีมงาน 8 คนกำลังทำอะไรอยู่ การประชุมกรรมาธิการที่ได้เบี้ยประชุมครั้งละ 1,500 บาทนั้น มีสาระสำคัญแค่ไหน
ต้นทุนที่สูงลิ่วนี้ มันเรียกร้องความโปร่งใสและการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นในทุกมิติ ไม่ใช่แค่การรอตัดสินกันใหม่ในอีก 4 ปีข้างหน้า
ครับ ถ้าให้ผมสรุปในฝั่งของผมนะ ผมก็ยังมองว่าโครงสร้างผลตอบแทนที่เป็นอยู่เนี่ยคือกรอบการทำงานที่ผ่านการคิดมาแล้ว เพื่อส่งเสริมให้ฝ่ายนิติบัญญัติของเราทำงานได้อย่างมืออาชีพ มีทักษะที่ทัดเทียมกับฝ่ายบริหารในการตรวจสอบ และสร้างหลักประกันเพื่อเปิดโอกาสให้คนจากหลากหลายอาชีพ เข้ามาทำงานการเมืองได้ มันคือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยที่เราหวังผลในระยะยาวครับ
ส่วนดิฉันขอสรุปว่า แม้ผลตอบแทนจะเป็นสิ่งจำเป็น แต่ขนาดและรูปแบบของมันในปัจจุบัน ได้สร้างคำถามใหญ่ ๆ ทั้งในเรื่องความเท่าเทียม ความคุ้มค่า และความรับผิดชอบต่อประชาชนค่ะ ต้นทุนที่สูงนี้ต้องแลกมาด้วยมาตรฐานการทำงาน และความโปร่งใสในระดับสูงสุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องร่วมกันตรวจสอบและทวงถามอย่างต่อเนื่องค่ะ
การพูดคุยกันวันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่สำคัญนะครับ ระหว่างความจำเป็นในการสนับสนุนแล้วก็ให้อำนาจแก่ผู้แทนของเรา เพื่อให้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่ กับการสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ว่า ระบบทั้งหมดนั้นเป็นไปอย่างเป็นธรรม และรับผิดชอบต่อเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์
ใช่ค่ะท้ายที่สุดแล้วคุณค่าของระบบนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขผลตอบแทน แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ของการทำงานที่ประชาชนสัมผัสได้ และมันก็ย้ำเตือนว่าภาระหน้าที่สำคัญที่สุดในการทำให้ระบบนี้คุ้มค่า ก็คือการตัดสินใจของพวกเราทุกคนในคูหาเลือกตั้ง และการติดตามการทำงานของผู้แทนของเราอย่างไม่ลดละ ซึ่งก็ยังมีอีกหลายมิติในเนื้อหาให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะ